สวัสดีครับพ่อเรื่องครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พามาหยังก็ฮอดอุดรเมื่อนี้นั่น
อ้อยถ้ามันนำเอาลอตเตอรี่นะเนาะ
พามานำลอตเตอรี่
อ่า
ว่าเป็นลอตเตอรี่ธรรมดา
ลอตเตอรี่หยังบ่ธรรมดา
รางวัลที่หนึ่งส่วนตัว
ว้า เอาเรียกรางวัลที่6ไว้ผมนำแน่เลยยักใบเด้อ
โอ้ยบ่อึดแล้วที่หก
มันประมาณ มันประมาณนะโมยักษ์เสียเอาเชิญเชิญเชิญพ่อเรื่องโอ้โหแถวนี้
ครับครับ
แถวสี่แยกหอนาฬิกาเนาะ
แมนครับเสียหอนาฬิกา
โอ้โหแผงลอตเตอรี่เพียบเลย
จังหวัดอุดรธานีครับแข็งยังไงทั้งนั้นครับผมได้
โอ้โห เลือกเลยครับวันนี้พาตัวจริงเสียงจริงเข้ามาเลือกเองเลย
เลือกได้ตัวไหน มีเบิด
เอาเบิ่งเอาได้พอเอ้ยมักอะไรก็ได้
บางนะบางนี่บางพอเรื่องสิ
เดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่าพ่อเรืองจะเลือกตัวไหนนะครับวันนี้ครับ
สีหาตัวไหน เป็นพิเศษ
515ไหม
โอ้มีพอดีตัวนี้แม่พ่อเรือง มีพอดีอีหยังก่อเจ้าว่าบางหนึ่งหัน
515
515 โอ้มีพอดี
515
นั่นเห็นว่า
เด้
อันนี้515มีพอดีตัวนั้น
คุณเดี๋ยว
นั่นล่ะชุด3ใบตัวนั้น
มีแต่สามใบ
ครับ
ทุกอย่างมีแค่นี้บ่
ใช่ ได้มาชุดเดียว
นี่ครับผมเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวอยู่ชุดเดียว
เหลืออยู่ชุดเดียวจ้อยพอรอ515
อยากได้ชุดหลายใบเหรอ
ครับผม
515ได้ล่ะ ตัวนี้เด้
เพราะเรื่องยังบ่เห็นอยู่ที่เลข515เดี๋ยวนี้
เออ
ถามเพิ่นว่านี่ไงว่าซั่น หาดึงเอาหน้า
ได้ 561นี่บ่
561 บาทนี่พ่อพี่น้องครับผม515ได้ไปแล้วเหลือ561
หมดแล้ว
หมดแล้วป่ะหมดแล้วเขาก็มีอีกหลายแผงอยู่
561เบิด
กี่ร้อย
ครับผมเดี๋ยวรุ่นแผงต่อไปนะครับว่าเรื่องที่หาตัวได้แน่ได้ตัวได้แน่บาทนี่ โอ้มือนี่เข้มข้นขนาดมือนี่เลาะหาลอตเตอรี่เบิดมือนี่ ใช่ล่ะไม่ยังล่ะร้อยลอตเตอรี่เขาเจ้าบ่นี่ อะไรล่ะนี่615ตัวนั่นก็ตาดีตายแต่นี่
อันติดอันรูปๆไปรูปๆมาครับติดมือขึ้นมาแหมปั๊บแป๊บรถ
615บ่
เท่าใดเนาะครับใบหนึงนี่
อันนั้นไปละร้อย
ใบละ 100 อ๋อ
ใบละร้อยบ่อันเอา
ขายปีกใบละ 100 151บ่เอาบ่ครับนี่ครับผม
เอาบาทนี่
ได้บ่ล่ะพ่อ
ขอดูเลขหน่อยได้ไหมคะ
ได้ชุดหนึ่งละ
515นะครับ
ได้515ไปชุดหนึ่งครับผมเดี๋ยวยังไงเราจะดูร้านต่อไปว่าจะมีเลขที่พ่อเรืองต้องการไหม หรือที่พ่อเรืองกำลังหาไหม
ครับ
หรือว่าพ่อเรืองจะหาตัวไหนมั่งเนาะ
ครับผม
โอ้เสียงมอไซค์กระเสียบหูดีแท้ๆ ไปพ่อเรืองยังต่อ จ่ายเงินเพิ่นไปล่ะไอ้เพิ่นได้เลื่อนน้ำเอื้อนเอาหัน <laughs> ครับมาแผงที่2นะครับผม แผงที่2นะฮะ
561มีไหม
561มีไหมครับ
เดี๋ยวผมเก็บไปก่อนให้เพิ่นสิว่าเอาที่ร้านให้
มีบ่ บ่มีบ่
ตัวนี้มีอยู่
หกหนึ่งหลายอยู่บ่เรื่องแต่ว่า561บ่มี
ฮะใช่ล่ะ
เอาไหมไปเดี๋ยวเอาอยู่
715บ่เอาแล้วเนาะข้อยก็อยากได้515คือเจ้าหั่นตัว
ทั้งนี้เดี๋ยวบ่มีบ่ 15 515 บ่มีบ่
เจ้าของซื้อ 515มาบอกหมู่เอา715วันนี้ไหม
เอาไป
<laughs> เอาบ่วันนี้แม่ถามไหม
515มีไหมครับ
นะ ต่อไปนะครับ
515มียุทธ3ใบ
แถวนี้ก็คือ แถวหอนาฬิกานะครับผมสี่แยกหอนาฬิกาอุดรธานี
ตัวนี้งาม
ชุด3 ใบ
งามสุด
5153 ใบ400 บาทพุ่นมัน อ๋อเอา ไม่เป็นไรของมาแพงก็ขายแพงเป็นธรรมดาครับผม เราถูกใจเราซื้อเพราะเรื่องนี้สังเกตมาเฉพาะงวดนี้นี่ เลข515นี่ให้ว่าได้ใส่กระสอบไปแล้วครับกระเป๋าใส่บ่พอครับเดี๋ยวนี้
อืม
เขาจะกินเงินไหนบ่
มันแพงมันขาด
จักร้อยก่อน
400จ้ะ
ที่ขายแค่หมด
แพงกว่ากันสิ
มันอยู่ใกล้ๆกันนี่จี
ตั้งคุณก็เลือก515ไว้รถเด้อแผงขุนได้ยินแล้วก็ได้
แพงกันตรงนี้ครับ
561มีบ่สั่นฟังนั่น
เขาเรื่องมีหาหนึ่งนี่สนใจปะ ผมตามมันสนใจปะครับ
ไหน
รู้ใจ
551บ่ เราบ่เอาคันว่าแม่น515
หาหนึ่งหากันปะ
อ่า
515แล้วก็เอา
คุณว่ามี
นะ
คุณมีบ่
เอาไปต่อครับผมยังมีอีกแผงนะครับ
ไปต่อ
ไปต่อนะครับผม
มีมาสั่น
มีก็ไปทั้งคุณแล้วบัด
มีบ่ครับผม หาตัวใดเนี่ยก่อนพ่อเรื่อง
561กับ515
561กับ515
ครับมีบ่561
หมดคือกันจ้ะ
โอ้
กัน
อ้าว
แต่ว่า ไปกับหานะเลขตัวนี้
เออเอาไปต่อไปต่อมีฟังคุณอีกนะ มีฟังคุณอีก ไปจนได้พุ่นแล้วเนาะ
ไม่หลายเลย ที่บ่ได้ร้อยพันล้าน
นี่ครับที่แยกหอนาฬิกานะครับจังหวัดอุดรธานีครับผมที่สถานลอตเตอรี่นะครับอยู่บน รอบไปเรื่อยครับผม
ตามหาเลข
เพราะว่า
ครับผม
ที่ในอำเภอที่บุรักษ์ ค่อนข้างที่จะหาตัวเลขที่ต้องการได้ยากพอสมควรนะครับ
ครับผม
ก็ต้อง เข้ามาบุกตลาดลอตเตอรี่จริงๆครับผม
นี่แหละ
โอ้ยหนึ่งหาแดงจึงครึ่งอยู่อ่ะนี่
อากลาก
ผู้หนาพ่อแม่นผู้หนาแดงจึงครึ่ง
ได้ล่ะ
เงินเดือน175
อ๋อหนึ่ง ได้ล่ะถามแม่
ที่หนึ่ง
แน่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  ไหนล่ะ
515
515สองใบวะ
นี่เขาเรื่อง
อ้าวเพื่อนนี่คือมือไว้แต่ว่า
นี่
ได้สอง
เอาวะนี่
ค่ะ
เอาเรื่องเสียววะ
772 515เอาวะใบละร้อยอันนี้
ค่ะใบละร้อย
เมื่อตอนนี้ว่าขึ้นเมื่อ
อันเลขใดจ้ะ
หาเนื้อหา
อ๋อค่ะมีแค่สองใบ
เอา
โอ้เรื่องว่าบ่เอาดอกใบนี้เลยของงามมาสั่น
ครับผม
เดี๋ยวผม
ว่าแม่นเลขว่างามมันมีสองใบ เราอยากได้เลขชุด
เอาเราได้เลขชุด
โอ้ค่ะเป็นชุดนี้ซับโตหายากค่ะ
เดี๋ยว
ครับผม
มันก็คือตะกี้
มันเป็นเลขใบเนาะมันเป็นเลขชุดเนาะกะเดี๋ยวกระสั่น
หมด
คนไม่โชคกะสิขอน้อมรับไว้
มีเจ็ดมีเจ็ดกับ
สองใบนี่เนาะ
เออวางสั่น
ครับ
โอ้ข่อยว่าเจ้าอย่าซื้อน้ำเปื้อนนะว่า
แม่นอยู่ เมื่อซื้อเอาไม่เสีย
อันนี้
นั่น
สิจ่ายไอ้โน่นสิจ่ายเงินเหรอดินี่
ว่า
จักบาทครับ
200ค่ะ
200 บาทโอ้
โอ้ยเนาะคำว่าหอดอุดรเนี่ยให้ได้น้ำมูเนี่ยเห็นมากัน
อ่ะสวยงามจามสองเรื่อง ครับผม
เพราะเรื่องเพิ่นบ่ค่อยนี่เลขชุดปานใดเอ้ยเลขใบปานใดนะ
อ่า
เพราะเลขใบก็ เท่ากับสิเก็บไว้จังซี่นะ
ครับผม
ไปละร้อยเอา14 16
เหลือ16ค่ะพี่
เอา16เอาใบนึง ใบละร้อยเนาะ
ค่ะ หนึ่งหาเบิด
เนี่ยยังใบนึง
หนึ่งหามีสองใบ200ได้มั้ย
อันเอาร้อยเดียวค่ะเอาใบเดียว
ค่ะ
เอาลายแล้วมันสิด้วย
นี่ค่ะ
มันเลขว่างามมันเป็น115 115กะ020นะงามนะเลข
โอ้ยบัดนี้ผมเห็นแล้วบัดนี้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลอตเตอรี่มันผ่านมัน
ค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
นี่ค่ะ
เนี่ยมา630นี่
อืม
ตัวนี้แหละครับที่ตามมาแล้วสี่
คนมีโชคไปคุ้มซื้อเลข30นี่แล้วพ่อพี่น้อง
ครับ
สองใบ
ถ้าเจ้าเชียงไว้ได้ปานใดก็ไปเห็นไว้เลข30นี่มันก็มักแท้เลข30นี่
30ครับ
ฮะ
มีหกเก่าจะเก่า
หกเก้านี่คือเพิ่นเอาไปแล้วจ้ะ น้องนี่มันคือ
จะพูดเนี่ยร้านพูดไม่มี ร้าน เอาไปยืนอยู่แต่มัน
เก้าหก
จังไหนจังไหนก็ได้มาแล้วนะก็เลย
ค่ะเป็นใบก็มีนี่ค่ะ96
เพิ่นเด้เป็นใบก็มีตัวเก่าหงเอามา
ร้อย
เลย
นะ เดินมาในหลายแผงแล้วครับผมกับแปลว่า ตัวเลขที่ได้ก็คือเอาง่ายๆว่า515กับ561เนาะสรุปว่าพอเรื่อง เมื่อนี้นี่นะครับ
561บ่มี
561
บ่มีจักหลัก
ซื้อเลข561ซื้อลอตเตอรี่561กับ515เท่านั้นครับบ่เห็นถามตัวอื่นถามเท่านี้
ค่ะ
อืม อืม อันไหนล่ะ คือพากัน โอ้ แน่นอนแต่ว่าใส่ภาษาใบภาษามือพร้อม
ตัวได้เพิ่ม
อ๋อจัดไป
จักใบครับ
5 ใบ
ยิบไหมเนี่ย
ค่ะ
ได้ลอตเตอรี่
อืม
ดูได้ล่ะถ่ายรูปนะคะ
ไป
โชคดีค่ะถึงรางวัลที่หนึ่งค่ะ
551 561 ครับผม
351
หาหนึ่งหาหนึ่งหาเนาะมาเข้ามาทั้ง เดียวกันกับเรื่องนี้เฮ็ดจังไดได้
ครับผมอ้าว แผงพุ่นไปเบิ่งมา
ฟังข้างหลังด้วยค่ะ
ตั้งพุ่น
จ้า
เดี๋ยวอีก3แผง4แผง ไปไปก็ไป
เราคนอิ่มแล้ว
เรื่องไหนว่าจากชุดเราเมื่อกี้หลายชุดเติบเลย
ไม่ได้หลาย
บ่
แม่น
อืม อืม
พอแล้วแล้วค่ะ
พอแล้วบ่ พอแล้วก็กลับมันตัว ไป ไปสั่นเฮาก็ได้ไปขึ้นรถไป
สมใจแล้ว พ่อเรื่องบอกสมใจแล้ว 50 ใบแล้ว
ได้สมใจแล้วได้จักใบ
50 ใบแล้ว
50 ใบ
515 นี่50 ใบแล้ว
คักบ่บาน